ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปรัชญาธรรม อาตมาภาพจะเสนอคำว่า กินเท่าไหร่ไม่หายอยาก คำคำนี้ ก็มาจาก ในเรื่องของธรรมะที่ว่า โลภะ โลภะที่แปลว่า ละโมบโลภมากอยากได้ อยากมีอยากเป็น อยากดีอยากเด่นอยากดัง มีโลภะก็คือมีความทะยานอยากอยู่ร่ำไปอยากในอะไร อยากในรูปที่สวยที่รออยากจะฟังเสียงที่ไพเราะอยากจะดมกลิ่นที่หอมหอมอยากจะริมรสที่อร่อย โผฏฐัพพะก็คืออยากจะสัมผัสถูกต้อง ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นตัณหานั่นเอง ความอยากความทะยานอยากโลภะ ฉะนั้นเราสังเกตว่าโถมเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักเต็ม โลภมาเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอ อาตมาภาพขอฝากปรัชญาธรรมในบทที่ว่ากินเท่าไหร่ไม่หายอยากคือโลภะนั่นเอง อาตมาภาพขออนุโมทนาให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญในทั่วหน้ากันเทินเจริญพร